ประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต5พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอปรึกษาหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาเร่งดำเนินการทั้งหมด 4 โครงการค่ะ1ค่ะโครงการแก้ไขปัญหาสถานีสูบน้ำบ้านท่าค้อตำบลแจ้งอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดและตำบลหน่อมอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนที่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำเพื่อการเกษตรและเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นจำนวนมากค่ะ2ค่ะโครงการขุดลอกลำห้วยไส้ไก่ต่อจากกองพันทหารช่างที่ 27 กองทัพภาคที่ 2 ให้มีการขุดลอกห้วยไส้ไก่ให้แล้วเสร็จพร้อมขอให้ก่อสร้างถนนตลอดแนวพนังเพื่อประโยชน์ในการใช้น้ำทำการเกษตรแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ 3 โครงการก่อสร้างพนังกั้นน้ำบริเวณแม่น้ำชีจากบ้านท่าค้อตำบลแจ้งอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งพาดผ่านบ้านนนแฮดหมู่ 4 บ้านกลอยหมู่ 10 บ้านโนนสมบูรณ์หมู่ 11 บ้านฟ้าเลื่อมหมู่ 2 บ้านห้วยไส้ไก่บ้านท่าไฮตำบลโพใหญ่พร้อมทำประตูเปิดปิดน้ำและติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมภายในพื้นที่ตำบลหน่อมตำบลหนองหมื่นหานตำบลอาจสามารถตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ 4 โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำชีเชื่อมจากบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหน่อมอำเภอสามารถข้ามไปบ้านโพตากตำบลนางามอำเภอเสลภูมิและตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรซึ่งโครงการที่ฉันได้ปรึกษาหรือทั้ง4โครงการข้างต้นค่ะเป็นโครงการที่เคยเตรียมดำเนินการภายใต้โครงการอาจสามารถโมเดล ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะคะเดินทางไปเพื่อแก้ปัญหาสังคมและความยากจนเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนในอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างมากแต่หลังจากการรัฐประหารปี 2549 ค่ะโครงการเหล่านี้ได้ชะงักไปดิฉันจึงขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมให้เร่งดำเนินการโครงการข้างต้นเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะอีกประเด็นหนึ่งค่ะขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองได้พิจารณาก่อสร้างพนังกั้นน้ำบริเวณบ้านท่าสะอาดตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเมื่อถึงฤดูน้ำหลากค่ะก็จะเกิดปัญหาพนังกั้นน้ำพังแล้วก็กินพื้นที่อาศัยที่อยู่ของพี่น้องประชาชนจึงขอปรึกษาหารือท่านประธานเพื่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้ดำเนินการเป็นการด่วนค่ะขอบคุณค่ะ